ต้นเนี่ยเมื่อวานนี้ก่อนคุณผู้ชมฮะทางเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งบอกว่ามีกล่องปริศนาสีดำส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนโชยไปทั่วเลยนะครับออกมาจากที่บริเวณพงหญ้าหลังแคมป์คนงานอยู่ที่หมู่ที่ 7 ตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยไปพบกล่องพลาสติกสีดำนะครับ รัดด้วยเชือกที่ฝากล่องพอเปิดออกดูตกใจเลยครับข้างในเจอศพผู้หญิงทราบชื่อต่อมาก็คือนางสาวสุมิตา หรือน้องเต็นอายุ 18 ปีนะครับอยู่ในสภาพเนี่ยเปลือยท่อนล่างส่วนท่อนบนใส่เสื้อทีมฟุตบอล แล้วก็มีกางเกงเนี่ยมัดอยู่ที่ข้อเท้าของศพแล้วก็มีรอยเขียวช้ำตามร่างกายเนี่ยหลายจุด นี่นะในกล่องนี้ยังพบเสื้อผ้าตุ๊กตาแล้วก็ผ้าห่มเนี่ยยัดรวมกันไปด้วยคุณผู้ชมฮะ ทีนี้จากการสอบถามพ่อของน้องเต็นผู้เสียชีวิตชื่อว่านายประสานเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองกับครอบครัวเนี่ยทำงานอยู่ที่แผ่นปูนและพักอาศัยอยู่ที่แคมป์ที่พักคนงานที่ว่านี้เนี่ยนะฮะ โดยคืนวันที่ 30 มกราคมเนี่ย
ผมอะ ไม่คาดการเลยเพราะว่าเขามีแฟนอยู่ไกลอยู่ลาว
ลูกสาวได้หายออกจากบ้านไป ต่อมาเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยพากันตามหาก็ไม่เจอก็เลยประกาศลงในโซเชียลรวมทั้งไปแจ้งความไว้แล้วด้วยนะครับแต่ก็ไม่เจอครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้เองเนี่ยนะครับมีเพื่อนคนงานมาบอกว่าพบกล่องต้องสงสัยมีกลิ่นเหม็นถูกทิ้งอยู่หลังบ้านพักคนงาน ก็เลยมาตรวจสอบดูโอ้โหเนี่ยใจสลายคุณผู้ชมฮะ เอาเดี๋ยวลองฟังพ่อหน่อยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขามีแฟนอยู่ไกลอยู่ลาวผมไม่ได้คาดการณ์ตรงนั้นผมคาดการณ์ว่าใครต้องอุ้มเขาแต่ไม่มีคนเข้าใจผมนะเพราะว่าผ้าห่มเขาหาย
อืม อืม อืม
ตังก็ไม่เอาไป นะผมคิดนะตังทำไมไม่เอาไปใช่ไหมทองก็ไม่เอาไปอันนี้หายไปผมผิดปกตินะครับเพราะลูกสาวผมจะไปกินยังไงผมนึกไงว่าใครต้องอุ้มลูกสาวผมไปแน่
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเปิดมาเป็นใช่เป็นลูกเราเนี่ยเราจะบอกคนร้ายว่าไงบ้างไหม
บอกนะครับผมจะกระทืบมัน จริงนะครับถ้าเป็นลูกผมอะ ผมจะกระทืบมันแน่นอน ผมรักที่สุดลูก
แค่อะไรเขาเสื้อผ้าที่อยู่อะผ้าห่มจำได้เพราะเคยมาห่มกับเขาเคยมานอนกับเขา เอาเรื่องให้ถึงที่สุด พวกไอ้บิวไอ้แบมอะ ไม่ยากกว้ากเลยยากเจอแล้วก็ยากจัดการเองเลย อยากให้เจ็บเหมือนที่ลูกแม่เจ็บ ผู้หญิงตัวนิดเดียวทำได้ยังไง แล้วทำทำไม
นี่คือพ่อแล้วก็แม่ของผู้เสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับพ่อนี้บอกโอ้โหนี่แบบ ถ้าเจอคนทำกับลูกนี่อยากจะกระทืบเลยพ่อบอกแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเขาสงสัยนายคนนี้คุณผู้ชมฮะชื่อว่าธนากรอารันทองอายุ 20 ปีนะครับ เห็นบอกว่าเนี่ยหายตัวไปก่อนหายตัวไปจากแคมป์คนงานบอกว่าจะไปเยี่ยมลูกเมียที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ต่อมาทางตำรวจที่กาฬสินธุ์นะ ได้ไปติดตามจับกุมตัวนายธนกร อารันทองหลังจากที่กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีดังกล่าวโดยเขาได้เดินทางเข้าไปในพื้นที่กาฬสินธุ์นะ ไป หาภรรยาอยู่ที่บ้านหนองมะงงอยู่ที่ตำบลคำบงอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ทางตำรวจก็ตามไปจนกระทั่งเจอตัวแล้วก็เอาตัวมาสอบเค้น รับสารภาพนะครับรับสารภาพโดยบอกว่าเนี่ย เขากับผู้เสียชีวิตนี่นะครับ คือทำงานอยู่ที่เดียวกัน ตัวเขากับน้องเต็นเนี่ยทำงานอยู่ที่เดียวกันแล้วก็มีห้องพักเนี่ยติดกัน และก็บอกว่าเนี่ยมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวนะครับแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยของผู้ตายเนี่ยไม่รู้ โดยวันเกิดเหตุเนี่ยนายธนกรบอกว่าเข้าไปหาผู้ตายที่ห้อง2 ต่อ 2และได้มีการพูดคุยกัน ผู้ตายเนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยรับเลี้ยงดูฉันสามีภรรยาและก็ต้องการให้นายธนกรเนี่ยบอกเรื่องนี้ ให้พ่อของผู้ตายเนี่ยได้รับรู้ด้วยแต่ว่านายธนกรเนี่ยไม่อยากที่จะรับเลี้ยงดู ฝ่ายหญิงเพราะตัวเองก็มีลูกเมียอยู่แล้วจึงได้ทะเลาะและมีปากเสียงกัน เขาก็เลยเอามือเนี่ยบีบคอน้องเต็น จนกระทั่งเสียชีวิตคุณผู้ชมครับจากนั้นก็เอาศพของน้องเต็นเนี่ยยัดใส่กล่องนะครับคือกล่องมันอยู่ในห้องตัวเองอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
ยัดใส่กล่องแล้วก็ให้เพื่อนที่เป็นคนเมียนมาเนี่ยช่วยกันยกศพเนี่ยลงมา
อืม
จากห้องแล้วก็เอาไปซุกเอาไว้นะครับโดยที่ตอนนั้นเพื่อนก็ไม่รู้หรอกว่าข้างในเนี่ยคือศพนะฮะ คือโกหกว่าข้างในเป็นของอื่น หลังจากนั้นก็หลบหนีมาอยู่ที่อำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละจนกระทั่งถูกตามจับได้คุณผู้ชมฮะ โอ้โหดูสิฮะ
ครับ
คือเรื่องคบกับผู้ตายในฐานะเขาเรียกอะไร
อืม
เหมือนเป็นกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้ผู้ตายเนี่ยน้องเขาก็อยากให้แบบ
อืม
เป็นจริงเป็นจังขึ้นมาแต่ว่าธนกรเนี่ยไม่เอาด้วย
อยู่ที่ทำงานเดียวกัน
ใช่ธนกรมีลูกมีเมียอยู่แล้วคือไม่อยากจะรับเลี้ยงดูน้องหรือว่าไม่อยากจะจริงจังกับน้อง
ครับ ครับ
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกัน ฝ่ายหญิงโดนบีบคอจนกระทั่งเสียชีวิตนะ
อืม
อืม
ล่าสุดตำรวจคุมตัวจากกาฬสินธุ์เนี่ยไปที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีเพื่อที่จะเอาไปสอบต่อแล้วก็เดี๋ยวดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนี่นะครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ทั้งหมดนี้คือเขาพูดอยู่ฝ่ายเดียวแล้วนะคะ
ครับ
อืม
อืม อืม
คืบหน้านะเดี๋ยวจะให้ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดนะฮะเรื่องที่เรารายงานไปเมื่อช่วงต้นรายการนะครับคุณผู้ชมครับคดีฆาตกรรมสาวสุพรรณวัย18 ปีน้องเต็น ที่ถูกพบเป็นศพเนี่ยใส่กล่องพลาสติกแล้วเอาไปซุกอยู่พงหญ้าหลังแคมป์คนงาน ต่อมาทางตำรวจเนี่ยไปตามจับชายข้างห้อง หนีไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ล่าสุดเอาตัวมาสอบที่สุพรรณบุรีเดี๋ยวไปติดตามสดจากที่จริงนะครับคุณเจี๊ยบพรทิพย์ม่วงใหญ่รายงานเข้ามา คุณเจี๊ยบอยู่ที่จุดเกิดเหตุนะครับเอาเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่จงแล้วก็ผู้ประกาศทั้ง3ท่านค่ะเจี๊ยบอยู่ที่จุดเกิดเหตุก็คือหอพักคนงานซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ในภายใต้ของแพลนปูนนะคะโดยวันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการควบคุมผู้ต้องสงสัยนะคะซึ่งเป็นคนข้างห้องเนี่ยไปสอบปากคำแล้วก็ให้การว่าเบื้องต้นมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับน้องเต็นนะคะแต่ว่าข้อเท็จจริงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาพิสูจน์กันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นให้คุณผู้ชมได้ดูหอพักกันก่อนนะคะนี่คือหอพักจุดที่เกิดเหตุค่ะประตู2บานที่มีไม้ติดอยู่ด้านหน้าเนี่ยคือเป็นห้องของผู้เสียชีวิตและก็ห้องของผู้ต้องหานะคะ คดีฆาตกรรมอำพรางนางสาวสุมิตาพลเสนอายุ 18 ปีหรือว่าน้องเต็นผู้เสียชีวิตที่ถูกฆ่าในสภาพที่เปลือยท่อนล่างหมกอยู่ในกล่องพลาสติกค่ะก็ได้สร้างความตกใจให้กับเพื่อนร่วมงานที่นี่เป็นอย่างมากนะคะหลังหายตัวไปเมื่อวันที่ 31 มกราคมค่ะโดยเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้คุมตัวนายธนากรอลันทองเดี๋ยวเราให้ดูห้องอีกนิดนึงนะคะซึ่งเป็นคนที่อยู่ข้างห้องค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านขวามือเนี่ยเป็นห้องของผู้เสียชีวิต ส่วนทางด้านซ้ายมือเป็นห้องของผู้ต้องหาจะเห็นได้ว่าประตูห้องสองห้องนี่แทบจะชิดกันเลยนะคะโดยนายธนากรหรือว่าแป๊บอายุ 19 ปีได้ให้สารภาพว่ามีการความสัมพันธ์เชิงชู้สาวนะคะในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเข้าไปในห้องของผู้เสียชีวิตและมีปากเสียงกันเพราะว่าผู้หญิงต้องการให้รับผิดชอบค่ะจึงพลั้งมือบีบคอเสียชีวิตแล้วเอาศพนะคะกลับไปที่ห้องของตนเองก่อนที่จะใส่กล่องพลาสติกและให้เพื่อนชาวเมียนมาเนี่ยยกกล่องลงจากห้องพักค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นว่าระเบียงทางเดินเนี่ยค่ะที่เดินจาก ประตูห้องลงมานะคะแบกกล่องที่เป็นน้ำหนักของคนคนหนึ่งลงบันไดเหมือนบันไดค่อนข้างมีความชันเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะคะกับเพื่อนร่วมงานค่ะว่า จับต้นชนปลายตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็ข้อเท็จจริงเชื่อหรือไม่ว่าสองคนนี้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันจริงหรือไม่นะคะเดี๋ยวเราพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานก่อน ขออนุญาตสงวนปิดบังชื่อไว้ก่อนนะคะตามความประสงค์ของ แหล่งข่าวของเรานะคะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นถามก่อนเลยว่าในวันที่เกิดเหตุที่มีการขนกล่องลงมาเห็นว่าตัวเองเห็นเขากำลังขนกล่องลงมาด้วยใช่ไหมหรือว่ายังไงคะ
ไม่เห็นครับมีแต่ เขาบอกว่ามี เพื่อนทำงานที่เป็นคนพม่า
ค่ะ
เขาอาสาให้มาช่วยว่าเขาจะย้าย
เขาจะย้ายของ
ใช่
แล้ว ได้สอบถามเพื่อนชาวเมียนมาที่ช่วยขนกล่องไหมเขารู้ไหมว่าข้างในเนี่ยมีศพของน้องเต็นอยู่
ไม่มีไม่รู้ครับ
ไม่รู้
เขาบอกว่าให้มาช่วยย้ายของออกจากห้องหน่อย
แล้วก็ ค่ะย้ายกันมาวันไหนตอนขนกล่องเนี่ยช่วงวันที่เท่าไหร่
ประมาณวันที่1ถัดมาอีกวันหนึ่งที่น้องหายเขาบอกเขาจะย้ายห้องเขาอยู่ไม่ได้
อ๋อขนย้ายประมาณวันที่1แล้ววันที่2เนี่ยนายแป๊บเนี่ยก็หายออกจากห้องพักไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็ ให้ญาติเขาไปส่ง
ให้ย่าไปส่งได้เขามีการคุยกันไหมว่านายแป๊บออกจากหอพักไปที่ไหนอย่างไรแล้วทำไมอยู่ๆก็ออกไป
กลับบ้านเขาบอกว่าคิดถึงเมีย
กลับบ้านคิดถึงเมีย แล้วมีอะไรอีกไหมเขาบอกอะไรอีกไหม
ไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้
ค่ะ
เขาบอกคิดถึงแฟนเขาอะ
ค่ะ
คิดถึงลูกเขายังเล็กอยู่
ค่ะ อ๋อคิดถึงเมียคิดถึงลูกเพราะว่าลูกยังเล็กอยู่คราวนี้ขออนุญาตถามเมื่อวานนี้นายแป๊บให้การสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขามีความสัมพันธ์ชู้สาวกับน้องเต็น ในฐานะเพื่อนร่วมงานเราสนิทกับน้องผู้หญิงใช่ไหมคะ
พอรู้ครับ
มีความเป็นไปได้ไหมหรือว่าเขาโกหก
ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาก็ไปไปมาๆผู้ชายคนนั้นนะ
ดูปฏิกิริยาภายนอกสองคนนี้คบกันไหม
ไม่น่าจะใช่อะเพราะว่า เขาก็ ไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดผู้ชายแต่น้องเขาอยู่ที่นี่ตลอด
ค่ะ
น้องเขาก็เป็นคนเงียบๆด้วยไม่ค่อยพูดค่อยจาอะไรแฟนคุยเขาก็มี
เขามีแฟนอยู่แล้ว
ใช่ครับมีคนคุยอะไรเงี้ย
เราเชื่อไหมว่าเขามีความสัมพันธ์กันแล้วก็เกิดพลั้งมือในการฆาตกรรมเกิดขึ้นหรือว่าเราเชื่อว่ามันมีปัจจัยอื่น
ไม่น่าจะใช่อะ
คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอะไรคือผู้ชายเข้าไปทำอะไรกับผู้หญิงไหมหรือว่ายังไงคะ
ใช่ก็น่าจะแบบเพราะว่าเห็นห้องมันชนกันติดๆกันเงี้ยเปิดมาก็เจอก็น่าจะ เห็นน้องเข้ามา หลายวันแล้วเหมือนกันก็ดูๆแล้ว
เห็นบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันบอกว่าเหมือนเขาเจตนาตั้งใจที่จะก่อเหตุด้วย
ใช่ก็ดูเหมือนดูน้องเขา
เพราะอะไร
ติดห้องติดๆกันด้วยมาเห็นกันทุกวันน่ะแล้วก็บางทีก็น้องตากพงตากผ้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าก็กลัวเขามาดูครับ
คิดว่าน่าจะแอบเข้าไปดำเนินการข่มขืนเขาไหม
ใช่ก็น่าจะ มีส่วนนะเพราะว่า น้องเขาไม่ค่อยพูดค่อยจาอะไรนะนี่คนเงียบๆเวลาทำงานก็จะเดินไปทำอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะและนายแป๊บเป็นคนยังไงคะ
อันนี้เขาไปๆมาๆนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเขาครับมีแต่ เดินผ่านกันก็เห็นก็ยิ้มธรรมดากันทุกวันอะไรเงี้ย
ค่ะส่วนตัวเชื่อว่าเป็นคดีฆาตกรรมข่มขืนเนาะ
ก็น่าจะประมาณนั้นนะเพราะว่า เขาก็ ไปๆมาๆแล้วเขาจะไปคุยกันตอนไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ โอเคขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่ก็คือเป็นเสียงของเพื่อนร่วมงานนะคะก็จริงๆแล้วเรามาคุยกับเพื่อนร่วมงานหลายคนแล้วซึ่งก็ให้ข้อมูลที่ตรงกันว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนที่เงียบๆแล้วก็เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีแฟนอยู่แล้วซึ่งอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็ที่สำคัญสองคนนี้ไม่มีพฤติกรรมภายนอกที่เห็นว่าเป็นในลักษณะของการชู้สาวค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เพื่อนร่วมงานมีการตั้งคำถามแล้วก็ข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นคดีข่มขืนและฆาตกรรมอำพรางหรือไม่ซึ่งถ้าหากเป็นไปแบบนั้นเนี่ยบทการลงโทษทางคดีอาญาจะเปลี่ยนไปเลยนะคะซึ่งก็ต้องรอการสอบปากคำซึ่งจุดนี้นะคะจะเห็นได้ว่าด้านหลังเนี่ยพงหญ้าคือเป็นจุดที่นายแป๊บแล้วก็เพื่อนชาวพม่านำกล่องมาทิ้งไว้เมื่อวันที่31มกราคมที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงวันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะนำตัวนายแป๊บเดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งคาดว่าจะมาถึงที่สภ.เมืองนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีประมาณ 10 นาฬิกาแล้วก็จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะส่วนวันนี้จะมีการทำแผนหรือไม่อย่างไรต้องติดตามค่ะผู้ประกาศทั้ง3ท่านค่ะ
ขอบคุณครับคุณเจี๊ยบครับ นี่นะครับก็ไปติดตามความคืบหน้านะครับคือตัวคนร้ายเนี่ยอ้างว่าได้คบหาฉันชู้สาวกับน้องเต็นแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาก็สงสัยว่าทำไมต้องเปลือยท่อนล่าง
อืม
ตอนที่เจอศพเนี่ยไม่รู้นะลึกๆแล้วเนี่ยอาจจะแบบไปข่มขืนน้องเขาหรือเปล่าแล้วอ้างอีกแบบนึง
อืม ค่ะ
นะครับ
ก็ศพพูดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมการรายงานสดครั้งนี้สนับสนุนโดย
ครับ
AIS 5G นะคะ
ครับ
และ